กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่สามของรายการของเรานะคะยังวนเวียนอยู่กับการประกวดนางงามนะคุณผู้ชมขานะคะ เรามาพูดถึงเวทีอันดับหนึ่งของโลกทำอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จัดดีคนก็อวยยศนะคะจัดไม่ดีคนก็ด่าสาปส่งนะคะแต่สุดท้ายเราก็ต้องให้โอกาสเธอคนนี้นะคะแอนจักรพงษ์นะคะเคลื่อนไหวนะคะหลัง Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ โดนวิจารณ์อย่างหนักเลยนะคุณผู้ชมนะคะหลังจากที่จบการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ นะกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้ง production หลายคนก็บอกแสงไม่สวยบ้างละนะคะหลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนี่มันอลังการดูอวกาศดูล้ำยุคทำไมปีนี้มันดูมืดมืดขมุกขมัวนะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะกับการประกวดต่างๆนานามากมายนะคะในทางลบล่าสุดนะคะผู้ถือลิขสิทธิ์อีกครึ่งหนึ่งนะคะซึ่งเธอเนี่ยเขามาด้วย แรงความแรงนะคะคือหมายความว่า เธอก็ ถือเลยซื้อเองเลย ไหนๆอแมนด้าไม่ได้กูก็ซื้อเองเลยนะคะนั่นก็คือแอนจักรพงษ์นะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่เธอหายไปเป็นอาทิตย์นะคุณผู้ชมนะคะ ล่าสุดนะคะเธอได้โพสต์ว่ากราบขอบพระคุณทุกคำคอมเมนต์ค่ะ แอนและทีมงานจะนำทุกอย่างไปปรับปรุงและพัฒนาและทำวันข้างหน้าให้ดีขึ้นไปกับทุกเรื่องอันนี้ดีนะคะ เมื่อสิ่งใดยังไม่ดีพอเราต้องเรียนรู้น้อมรับเปิดใจกับทุกคำเสนอแนะอ่าโอเคเออนี่เป็นคนที่แบบใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ความคิดเห็นความติชมนะคะเพื่อเปลี่ยนมาเป็นพลังในการสร้างสรรค์ให้ทุกอย่างพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่สองธันวาคมแอนจะขอพูดเปิดใจผ่านทางรายการแอนโชว์นะคะทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะอ่ะเห็นไหมเนี่ยผู้บริหารต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะเข้าใจไหม ยอมรับคำติชม แล้วก็จะเอาคำติชมมาแก้ไข ปีก่อนหน้านั้นจัดดีมาก ปีนี้ อาจจะไม่ได้ดีเท่าปีที่ปีที่ผ่านมาปีนู้นแต่ว่ากระเทยก็ไม่เคยพอก็อยากต้องการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ที่มันค้านและหลายคนตั้งข้อสงสัยไปทั่วโลกนั่นก็คือตำแหน่ง Miss Universe ว่าเอ๊ะ ทำไมโอปอถึงไม่ได้ทั้งๆที่มันไม่มีข้อติเลยเนี่ยเดี๋ยวแอนเขาจะมาพูดเองนะคะว่ามันเกิดจากอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่มันมีอะไรผิดพลาดไหมในการประกวดหลังบ้านเพราะอย่าลืมว่าการประกวดนางงามเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นมิสไหนบนโลกใบนี้เนี่ยมันนอกจากคะแนนหน้างาน prelim แล้วเนี่ยมันยังมีคะแนนของหลังบ้านด้วยต่างหากนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปจะไม่รู้เราก็จะเห็นแต่ภาพความสวยงามของนางงามทั่วไปแต่เราไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ยมันมีการให้คะแนนกันอย่างไร ซึ่งเธอผู้นี้เนี่ยนะคะก็ใช้ความเพียรพยายามในการที่กว่าจะได้ลิขสิทธิ์มาและเมื่อได้มาแล้วเนี่ยนะคะเธอก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอัปปาหิคนที่ <laughs> คนที่ไม่ไม่ได้ช่วยให้ประเทศตัวเองดีขึ้นก็อ้อยออกไปจากองค์กรนะคะค่อยๆทยอยบีบออกไปจากองค์กรนะคะ จนสุดท้ายก็มาได้มหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันนะคะราอูลนะคะก็มาช่วยดูแลปีแรกที่จัดกันแบบเป็นทางการก็ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ใช่ไหม ยิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียงสวยสมกับคำว่า Miss Universe พอมาปีนี้เนี่ยเม็กซิโกจัดเนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับว่ามัน drop ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแสงสีมันไม่เท่ากับตอนนู้นนะคะแล้วก็ เราก็ต้องยอมรับนะคะถ้าเกิดบารมีนางงามไม่ถึงเพราะว่านางงาม Miss Universe ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกรด A บวกบวกบวก ถ้าบารมีเป็นนางงามเกรด B เกรด C เนี่ยนางงามตายนะเจอแสงไฟอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่านางงามของแอนจักรพงษ์เป็นนางงามเกรด A บวกบวกบวกเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่ะมันก็ยังผ่านพ้นไปแต่มันก็ยังมีแสงกระเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าแสงไม่สวยบ้างล่ะเวทีแคบไปบ้างล่ะการประกวดมันดูงงๆไปบ้างล่ะนะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันที่สองนี้เนาะแอนเขาจะออกมาพูดนะคะคุณผู้ชมขานะคะสามทุ่มครึ่งนะคะเขาจะออกมาบอกหมดแต่ก็อยากให้แอนตอบแบบน่ารักน่ารักนะอย่าไปใส่อารมณ์นะ ตอบแบบน่ารักใช้เหตุและผลในการตอบนะคะเพราะว่าน้องๆหลายคนเขาก็ชอบแอนตอบเพราะว่าพี่ก็ชอบเวลาแอนพูดแล้วเป็นคนพูดสนุกนะคะพูดแล้วน่าฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สมแล้วที่เป็นนักพูดแล้วก็อย่าไปใส่อารมณ์เยอะค่อยๆอธิบายด้วยเหตุและผลไปนะคะดังนั้นแหละมันจะน่ารักแล้วก็ปีหน้าไม่เป็นไรยังไงก็สนับสนุนกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับ Miss Universe ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเพราะเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลกค่ะนะคะ มาอีกหนึ่งเวทีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะเขาก็ก๊อปปี้เก่งแล้วก็ต้องยอมรับนะว่าก๊อปก็จริงๆนะคุณผู้ชมนะเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวนะคะ สำหรับแคมโบเดียนะคะเปลี่ยนโลโก้แล้วหลังเลียนแบบนะคะมิสฟ้าบุญเลิศนะคะ เหมือนเกินไปไหมอ่ะ อันนี้ที่เขาก๊อปปี้เหรอ มัน พูดยากเนาะก่อนหน้านี้มีประเด็นเวทีนางงามแคมโบเดียนะคะมิสลาคาโมเหรอ ลาคาโมลาคาโมหรือลาคาโมย อีรันมึงเขียนผิดหรือเปล่า มิสลาคาโมลาคาโม นะคะที่ออกแบบมาเหมือนมิสฟ้าบุญเลิศไทยแลนด์เปียบนะคะจนทำให้เจ้าของเวทีนะคะอย่างไบรอันตันทนไม่ไหวนะคะจนต้องติดต่อไปทาง ทางเพจดังกล่าวนะคะจนล่าสุดนะคุณไบรอันตันก็ได้ออกมาเปิดเผยและอัปเดตเรื่องราวดังกล่าวเดี๋ยวเราไปชมคลิปไบรอันตันกันเลยดีกว่าค่ะ
สรุปต่อจากเมื่อวานแล้วกันนะครับ ก็คือมิส
พูดครับ
ลาคาโมนะครับผมก็ เขาได้เปลี่ยนโลโก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ใช้โลโก้ที่มันเหมือน Miss Fabulous แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งของเพจ นางงามฝั่งนู้นก็บล็อกประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะติดตามหรือว่าดูอะไรได้ต่ออีกต่อไปนะครับ ก็ส่วนตัวแล้ว ปรึกษากับทนายแล้วครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ไปเอาผิดอะไรเขาได้เยอะแยะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็ทนายก็บอกว่าเออมันไม่คุ้มด้วยนะฮะกับการที่เราจะไปเสียเวลาเสียสุขภาพจิตนะฮะเราเอาเวลามาทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนนะฮะที่ยังมีแรงใจ support Miss Fabulous นะครับก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ถ้าไม่มีแฟนนางงามหรือไม่มีคนไทย support คนไทยด้วยกันเองเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะ รู้สึกหมดกำลังใจไปก็ได้นะครับวันนี้แบรนด์
ไบรอันตันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะเจ้าของมิสฟ้าบุญเลิศนะคะ ก็ อ่ะโอเคก็ผ่านพ้นกันไปนะลูกนะรู้เรื่องนะคะ รู้เรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะล่ะเนาะ มีแต่เรื่องเครียดมีแต่เรื่องเครียดวงการนางงามมีแต่เรื่องเครียดนะคะ ก็เปลี่ยนโลโก้โลโก้ไปนะคะ มันก็มี หลายเวทีนะระดับโลกก็ก๊อปปี้เขาว่ารัน ก๊อปเวทีนั้นมาใส่เวทีตัวเองก๊อปเวทีนี้มาแล้วก็มา mix เป็นเวทีตัวเอง เออเยอะแยะนะคะบนโลกใบนี้มันก็ไม่มีใครคิดเองหรอกค่ะมันก็อาศัยชาวบ้านกันนั่นแหละค่ะเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับมิสอะไรมะอะไรวะ ชื่ออ่านยากเหลือเกินชื่อเป็นลาตินอเมริกามากเลยนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงหน้า การเอาพนักงานออกของทางไทยทีวีสีช่องสามเนี่ยมีหลายคนตกใจนะคะเมื่อวันก่อนเราบอกน้องดาวใช่ไหม น้องดาวผู้ประกาศข่าวที่ก็อยู่กับช่องสามมาอย่างยาวนานยี่สิบกว่าปีก็โดนส่งอีเมลให้ออก คนนี้ก็โดนเหมือนกันนะ <laughs> คนนี้ผู้ประกาศข่าวคนนี้ภาษาไทยชัดเจนมากสมัยก่อนเคยทำวิทยุกับพี่เต๋าอ่ะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกนะวิทยุครอบครัวข่าวของพี่อาร์มวิบูลย์น่ะพี่ตะพี่ไม่ใช่พี่ตะสิพี่พี่โอ๊ตนิธินาถราชนิยมโดนด้วยอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ